ความรู้เบื้องต้นถนนสู่อาชีพงานบริการสายการบินนะงานบริการสายการบินหลักๆเลยจะประกอบด้วย2ส่วน คือบริการบนเครื่องบินกับบริการภาคพื้นดิน ในประเทศไทยนะครับมีการเปิดคอร์สแบบนี้เยอะมาก แล้วก็ทำเงินได้เยอะมากอย่างผู้ติวหรือสถาบัน สามารถทำเงินได้เดือนหนึ่งเป็นล้านล้านก็มี ความรู้สึกของเราณตอนนี้คือเรารู้สึกว่าอยากเป็นแอร์ใช่ไหมเรารู้สึกว่าอยากเป็นแอร์ วัยรุ่นไทยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ เพียงแต่เราไม่รู้ว่าอ้าวเขาต้องทำยังไงถูกไหมไม่รู้ว่าแล้วอย่างฉันเนี่ย เป็นได้ไหมแล้วต้องสอบอะไรหนูต้องเรียนต่ออะไร เขาจะสอบยังไงถูกไหมเขาคือพูดง่ายคือเราไม่แทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสนามบินเกี่ยวกับสายการบินเลย เราเคยรู้สึกว่า อย่างน้อยมันควรจะรู้อะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจึงยอมเสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อรู้แค่นี้เองจริงๆแล้วการติวเนี่ยมันง่ายมากหมายความว่า หลักๆมันคือ1คุณควรจะรู้ว่าระบบสายการบินเป็นยังไงทำงานอะไรยังไงนะครับแล้วก็หลักๆเลยเขาจะเน้นไปที่การเทคนิคการสอบสัมภาษณ์การเตรียมตัวสัมภาษณ์นี่คือหัวใจสำคัญ ทีนี้คอร์สนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของงานการบินอย่างเดียวนะครับเราจะได้เรียนเทคนิคสัมภาษณ์วิธีการสัมภาษณ์เวลาไปสอบชิงทุนสอบอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารูปแบบการสัมภาษณ์มันไม่ใช่แค่การถามตอบหนูชื่ออะไร แคสซี่ค่ะอายุเท่าไหร่ไม่ใช่ มันต้องมีเทคนิครูปแบบมาตรฐานของมันตัวนี้ถ้าเขาอบรมกันก็เลยมีความได้เปรียบ นี่แหละครับที่เขายอมเสียกันเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ถ้าฝึกการอบรมดีๆขึ้นไปปุ๊บ ก็คือรู้ไงเหมือนเรารู้ทางแล้วว่าไปนี้ต้องไปยังไงยังไงยังไงมันก็จะได้เปรียบนะครับ นี้คอร์สนี้เราจะเรียนรู้ในความรู้เบื้องต้นหมดเลยสนามบินเป็นยังไงเครื่องบินเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับและสามารถประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้ด้วยหรือแม้กระทั่ง ที่เราเรียนมหาวิทยาลัยนะครับแม้กระทั่งข้อสอบเข้า GAT ตอนนี้อยู่ม.6 กันใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปสอบ GAT สอบอะไร โอเน็ตสอบอะไรมากมายข้อสอบส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะและข้อสอบมาตรฐานส่วนใหญ่ของประเทศไทยครับมันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับงานการบินเป็นส่วนมีอยู่ตลอดเพราะสมมุติเรารู้อะไรบางอย่าง เรารู้อะไรเราอ่านเอาแค่เป็นคำๆสมมตินะเป็นข้อสอบนะแต่เรารู้ไงว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอกาสเดามันจะถูก สมมุติเราคำศัพท์ บางคำเราไม่รู้แต่คอร์สเนี่ยมันจะสอนคำศัพท์ให้รู้